สวัสดียามเย็นค่ะป้าบัวต้มฟักแฟงต้มหน่อไม้ ไผ่ตงใส่กระดูกหมูค่ะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ เมนูยามเย็นค่ะ อันนี้กระดูกหมูเอาไว้ทอดค่ะ หมักไว้แล้วหมักพริกไทยรสดีค่ะ กระเทียมนี่เดี๋ยวจะทุบใส่ทีหลังเนาะ นี่ค่ะ เมนูยามเย็นไผ่ตงกรอบกรอบค่ะ นี่ไผ่ตงกรอบกรอบป้าบัวต้ม เนี่ยค่ะ นี่ แล้วซื้อฟักเฟงมาเนาะเอาไว้หลายวันมันก็จะไม่อร่อยเนาะก็เลยเอาใส่ไปเลยค่ะ เต้าหู้ไข่ ใส่เผื่อหลานน้อยเนาะเขาจะกิน ใส่ไปค่ะทำไปค่ะ เมนูเด็กๆเนาะผู้ใหญ่ก็กินได้ค่ะนี่ค่ะ ต้มจืดเนี่ยค่ะ หอมหอมค่ะ แล้วก็น้ำซุปหวานหวานนี่ น้ำซุปนี่ ต้มจืดกระดูกหมูใส่เฟง <laughs> ใส่หน่อไม้ไผ่ตงเต้าหู้ไข่ เอ้าทำลงไป ตามใจฉัน ทำลงไปตามใจฉันค่ะ อร่อยก็พอแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาค่ะ คนละถ้วยละถ้วย เมนู อาหารเย็นค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้ก็จะเตรียมทอดไว้ให้ลูกชายเขาจะกิน เขาจะกินซี่โครงหมูทอด เดี๋ยวป้าบัวจะเตรียมทอดก่อน อันนี้ห้าโมงกว่าละ ห้าโมงสิบเก้านาทีละ นะคะ ฝนไม่ตกค่ะวันนี้เมื่อวานนี้ตกจักจักจักวันนี้ฝนไม่ตก เนี่ยค่ะ หน่อไม้ไผ่ตงค่ะก็ จะออกช่วงนี้แหละถ้าเขาออก ก็หยุดหมดเวลาเขาก็หยุดเลยไม่มีกินเลยค่ะ ป้าบัวก็เลยทำเป็นหน่อไม้ดองไว้แล้วก็ต้มใส่ถุงไว้ เดี๋ยวมาอีกรอบจะทำเป็น นึ่งนึ่งใส่ถุงห้อยไว้ป้าบัวเคยทำ ไม่เสียค่ะ จ้าป้าบัวก็พามาชมต้มจืดหน่อไม้ค่ะขอบคุณ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะคะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ